สวัสดีครับผมฟิลนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิว iPhone หก เอส นะครับในปี สองพันยี่สิบสามนะจะเป็นปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับจริงๆนะครับผมกะว่าจะไม่รีวิวนะแต่ว่าผมเนี่ยเอาเครื่อง iPhone หก เอส นะครับมาเปิด Apple Music เฉยๆนะครับแล้วก็อยู่ดีๆนึกอยากจะรีวิวนะครับก็เลยลองถ่าย footage นะครับถ่าย footage ทิ้งไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเครื่อง iPhone หก เอส ไม่ได้อยู่ที่มือผมแล้วนะครับไอ้เครื่องนี้ก็เป็น iPhone เจ็ดนะเรามาพูดถึงสเปคของ iPhone หก เอส ก่อนเลยนะครับตัว iPhone หก เอส นะครับขนาดหน้าจอของเขานะครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับในสมัยนั้นก็เป็นขนาดที่พอประมาณครับก็ถือว่าใช้ได้ครับในสมัยนี้ก็คือแบบเล็กแล้วนะตัวแผ่นหน้าจอเขานะเป็น ไอ พี เอส นะแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเขาเป็น เอช ดี Plus นะครับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ซี พี ยู ของเขานะเป็น Apple เอ แปด นะแรมของเขานะให้มาหนึ่งกิกในสมัยนั้นก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็รอมให้มาเริ่มต้นที่ สิบหก กิกนะครับซึ่งสมัยนี้คือ สิบหก กิกไม่พอนะครับใครจะซื้อเครื่อง iPhone หก เอส นะครับก็ไม่แนะนำให้ซื้อ สิบหก กิกกับ สามสิบสอง กิกนะครับให้ซื้อเป็นรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือว่า หกสิบสี่ หรือว่าเป็นความจุที่เยอะสุดไปเลยนะครับ iOS ตอนนั้นนะครับก็เป็น iOS แปด ตอนนี้เนี่ยสามารถอัปเดตได้สูงสุดคือ iOS สิบห้า นะครับกล้องหลังของเขานะเป็น สิบหก ล้านพิกเซลนะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับซึ่งสมัยนั้นคือมันเยอะมากนะครับกล้องหน้าของเขานะครับให้มา แปด ล้านพิกเซลนะครับถ่ายวิดีโอได้ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับแบตเตอรี่ของเขานะให้มา หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิแอมป์นะครับก็ตอนนี้สมัยนี้ก็คือน้อยมากนะครับแบตเตอรี่ของเขาอยู่ได้ไม่ถึงวันเองนะครับผมจะมาพูดสิ่งที่ผมชอบกับสิ่งที่ผมไม่ชอบนะเป็นประสบการณ์การใช้งานครับผมไม่ได้ test เรื่องเกมอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ก็ถ้าถามว่าเอาไปเล่นเกมได้ไหมในสมัยนี้ก็คือยังพอที่จะเล่นบางเกมได้นะครับอย่าง อาร์ วี นะครับเล่นชั่วโมงเดียวแบตก็น่าจะไม่เหลือแล้วนะอีกอย่างหนึ่งเครื่องเขาก็ร้อนง่ายด้วยนะครับขนาดไม่เล่น อาร์ วี เล่นแค่โซเชียล Facebook ไอ จี ธรรมดาทั่วไปก็ร้อนแล้วนะครับเราพูดข้อดีของเขาก่อนนะครับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับก็คือเล่นโซเชียลครับการเล่น Facebook ไอ จี กับ TikTok นะครับก็คือทำได้ดีเลยนะครับก็จะมีอาการที่แบบว่ากระตุกบ้างครับแล้วก็มีอาการที่บอกว่าเครื่องมันร้อนการถ่าย story ไอ จี หรือว่าถ่ายคอนเทนต์ TikTok นะครับ iPhone เป็นแบรนด์ที่ถ่าย ไอ จี กับ TikTok แบบลื่นอยู่แล้วนะครับถ้าเทียบกับ Android ในราคานี้นะใส่ฟิลเตอร์หนักๆนะครับมันมีอาการที่แบบว่ามันกระตุกมันค้างเพราะว่าตัวนี้ครับมันก็เป็นตัวที่แบบเก่าแล้วนะครับถ้าใส่ฟิลเตอร์หนักๆก็คงไม่ไหวนะครับแต่ที่สองที่ผมชอบนะก็คือสัดส่วนหน้าจอครับสัดส่วนหน้าจอเขาเป็นสัดส่วนแบบเก่านะเป็นสัดส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับเป็นสัดส่วนที่แบบถ้าไปดูคลิปใน YouTube นะที่เป็นสัดส่วนที่เป็น สิบหกต่อเก้านะหรือว่าเลื่อน feed TikTok ที่มันเป็นสัดส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับคือมันจะเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยนะเพราะว่ามันจะเต็มหน้าจอไปเลยนะครับมันไม่เหมือนสัดส่วนหน้าจอใหม่ๆนะครับที่มันจะเว้นขอบดำไว้นะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเอาไปดูแบบพวก Netflix หรือว่าดูหนังที่มันเป็นสัดส่วนที่ไม่ใช่ สิบหกต่อเก้า นะก็คือมันจะมีขอบดำไอ้ตรงข้างบนข้างล่างเยอะมากนะครับอันนี้ก็คือ ใครที่ดูหนังบ่อยๆนะครับที่เป็นสัดส่วนที่ไม่ใช่ สิบหกต่อเก้าอันนี้ก็คือไม่แนะนำนะครับด้วยความที่หน้าจอมันเล็กด้วยนะครับมันก็เลยแบบไม่เหมาะที่จะเอาไปแบบดูหนังนะครับแต่ถ้าดูคลิปวิดีโอทั่วไปนะครับที่เป็นสัดส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับก็คือดีเลยนะเพราะว่ามันจะเต็มหน้าจอนะอย่างต่อมาครับอย่างที่สามนะก็จะเป็นการพกพาของเขานะครับการพกพาออกไปข้างนอกนะครับด้วยความที่ตัวเครื่องของเขามันเล็กด้วยนะขนาดหน้าจอของเขาแค่ สี่จุดเจ็ด นิ้วเองนะครับเวลาใส่กระเป๋ากางเกงอะไรแบบนี้นะหรือว่าใส่แค่กระเป๋าเสื้อนะครับมันจะแบบเครื่องเล็กพกพาแบบง่ายมากเลยนะมันคือแบบมันสะดวกนะแล้วก็ด้วยความที่ตัวเครื่องเขามันเบาด้วยนะครับมันก็จะแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักนะอย่าง iPhone เจ็ด Plus ตอนนี้นะก็คือแม่งแม่งเป็น iPhone ที่แบบเครื่องจอใหญ่แล้วแบบแม่งหนักนะครับถามว่าชอบไหมก็คือชอบนะแต่ว่าบางทีแบบพกพาก็ไม่สะดวกนะครับอย่างล่าสุดเลยนะครับก็ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับตอนนี้เนี่ยมี iPhone สิบห้านะแต่ว่า iPhone สิบสี่ Pro Max น่าจะเป็นตัวที่แบบแม่งหนักที่สุดแล้วนะครับถ้าเทียบกับ iPhone สิบห้า เพราะว่า iPhone สิบห้า คือน้ำหนักมันก็จะเบากว่านิดนึงมั้งสิ่งที่ผมชอบอย่างต่อมานะก็คือการถ่ายวิดีโอของ iPhone หก เอส นะครับการถ่ายวิดีโอของเขานะครับถ่ายในที่แสงตอนกลางวันนะครับก็คือดีมากเลยนะครับถ้าเทียบกับมือถือราคา สามสี่พัน ครับหนึ่งเลยนะมันสามารถอัดวิดีโอได้ สี่ เค สามสิบ เฟรมในกล้องหลังนะครับสามารถถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เฟรมในกล้องหลังได้นะครับแต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยเป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับแต่ว่า Full เอช ดี สามสิบ เฟรมในกล้องหน้าของเขานะครับคือเทียบกับมือถือราคา สามสิบพัน นะครับมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าข้อด้อยของเขาเลยนะก็คือแสงน้อยครับเวลาถ่ายที่แบบแสงมันไม่ได้เยอะมากน้อยมันจะขึ้นเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้นะครับที่ผมถ่ายคลิปเล่นๆกับเพื่อนไว้นะครับถ่ายคลิป vlog นะครับในเครื่อง iPhone หก เอส นะครับน้อยเนี่ยในที่แสงน้อยครับคือน้อยมันจะเยอะเยอะมากเลยนะครับ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเนี่ยที่เป็นมือถือ Android ที่เป็นราคา สามสิบพัน ที่สามารถอัด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้เหมือนกันนะครับคือมันดีกว่านะครับแต่ว่าสิ่งที่ตัวนี้ทำได้ดีเลยนะก็คือ skin tone ของเขานะครับการเกลี่ยใบหน้าอะไรอย่างนี้คือ iPhone ก็คือ iPhone นะครับถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอะไรอย่างนี้คือหน้ามันจะสดอยู่แล้วต่อมาครับก็คือรูหูฟังนะครับ iPhone หก เอส นะครับเป็นตัวสุดท้ายแล้วเป็น หก ซีรีส์นะครับมี หก เอส หก เอส Plus นะครับที่มีรูหูฟังนะครับพอมา iPhone เจ็ด นะครับมันก็ไม่มีแล้วนะครับคือ iPhone เจ็ด มันจะเป็นพอร์ต Lightning เลยนะครับรูหูฟังนะครับอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือเวลาผมต่อฟังเพลงใน Apple Music ใน Spotify นะครับ คือมันสามารถต่อหูฟังได้เลยนะแต่ว่าถ้าเป็น iPhone เจ็ด นะครับผมต้องไปหาหางหนูมานะครับซึ่งสายแปลงของเขานะครับก็ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใน Apple Store นะครับอย่างหนึ่งนะครับก็คือผมจะถ่ายคอนเทนต์นะเวลาผมจะต่อไมค์ผมต้องไปหาสายแปลงแยกเหมือนกันนะครับมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะลำบากไปนิดนึงนะครับถ้า iPhone หก เอส นะอยากจะต่อไมค์ก็คือต่อได้เลยนะครับหรือว่าถ้าจะเสียบชาร์จพร้อมๆกันเนี่ยก็คือทำได้เลยนะครับแต่ว่าเจ็ด Plus เนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับหรือว่า iPhone รุ่นใหม่เนี่ยมันไม่มีรูหูฟังแล้วนะครับมีข้อหนึ่งที่ผมลืมไปเลยนะครับก็คือการใช้งานทั่วไปนะก็คือถ้าไม่ได้เล่น Facebook ไอ จี อะไรอย่างนี้เป็นหลักนะก็คือจะใช้แอปธนาคารอะไรแบบนี้นะครับผมได้ลองลงแอปธนาคารไปแล้วนะครับสามารถใช้ได้เลยนะแต่ว่าจะมีบางช่วงที่บอกว่าช้า บ้างนะครับ แต่ก็โดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนที่ผมไม่ชอบนะครับตัวของ iPhone 6s นะครับ อย่างแรกครับเขาไม่สามารถอัปเดต iOS สิบหก ได้แล้วนะครับ คือมันจะตันแค่ iOS สิบห้า นะครับ สิ่งหนึ่งที่ iOS สิบห้า ยังทำได้อยู่นะก็คือมันยังสามารถลงแอปได้หลายๆแอปอยู่นะครับ แต่ว่าบางแอปนะก็ไม่สามารถลงได้แล้วนะ สิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างต่อมานะก็คือถ้าเอาไปดูหนังใน Netflix ใน Amazon Prime นะก็คือมันหน้าจอมันเล็กเกินไปนะเป็นหน้าจออัตราส่วนแบบ สิบหกต่อเก้า นะเป็นสัดส่วนแบบเก่านะครับแล้วก็หน้าจอมันเล็กนะเวลาไปดูหนังนะครับมันจะเห็นคอนเทนต์แบบน้อยมากนะครับก็คือแบบเขาจะมีขอบบนขอบล่างนะครับแต่ที่ผมไม่ชอบอย่างต่อมานะก็คือแบตเตอรี่ของเขาถ้าจะเอาไปใช้มันแบบครบวันนะแบบชักออกตอนเช้านะแล้วก็ตอนเย็นกลับมาแบบแบตมันยังเหลือแบบเอาแบบให้มันเหลือสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอาไปเปลี่ยนแบตอะไรอย่างนี้แล้วนะครับแบตสุขภาพแบตเตอรี่นะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันยังอยู่แทบไม่ได้เลยนะครับโอเคเราพูดถึงราคาของ iPhone 6s นะครับก็คือผมลืมพูดในตอนแรกนะว่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคาของ iPhone 6s นะครับที่เห็นนะครับก็สตาร์ทอยู่ที่แบบ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ในประมาณนี้นะครับใน Facebook Marketplace นะครับลองไปหาดูกันได้นะครับใครที่ชอบใจคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะ โดเนทเงินมาให้ผมนะครับก็ลิงก์ด้านล่าง ก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบาย